7ครับสกัดยาบ้ากว่า 4 ล้านเม็ดจากชายแดนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ กองร้อยตระเวนตำรวจตระเวนชายแดนที่ 327 อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย และฝ่ายปกครองนะครับร่วมกันแถลงข่าวการสกัดกั้นจับกุมผู้ลักลอบลำเลียงยาบ้าจำนวน 4,400,000 เม็ดโดยมีผู้ต้องหา 2 คน คือนายศิระอายุ 41 ปี ชาวจังหวัดเชียงราย และนายเสรีอายุ 34 ปีนะครับทั้งสองคนเป็นชาวอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายมีการยึดของกลางเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้าบรรจุอยู่ภายในถุงกระสอบฟาง 24 กระสอบรวมประมาณ 4,400,000 เม็ดครับ
โดยการจับกุมในครั้งนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดผ่านพื้นที่อำเภอเชียงแสน มุ่งหน้าไปยังอำเภอเมืองเชียงราย จึงได้วางแผนสกัดกั้น กระทั่งพบรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุสีเทาค่ะ ตรงตามเป้าหมาย จึงได้ติดตามและแสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่เรียกรถคันดังกล่าวหยุด แต่รถคันดังกล่าวได้เร่งเครื่องยนต์พยายามหลบหนีนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้ติดตามสกัดกั้นชุดจับกุมเข้าควบคุมตัวผู้ต้องหาได้2คนค่ะจากนั้นนำตัวเข้าตรวจค้นภายในพบยาบ้าจำนวนดังกล่าว เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แจ้งข้อหาก่อนควบคุมตัวพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านดู่เพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ